มากดเกิดใหม่กันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมถอนตัวออกก่อน ปึ๊บหยิบตัวออกครับเดี๋ยวพี่ฝากไว้กับน้องคนนี้กันน้องชื่ออะไรบูมน้องบูม เอาไป แล้วเดี๋ยวค่อยมาให้พี่ที่หลังพี่จะกดเกิดใหม่ละโอเคเวลาเกิดใหม่แล้ว ไปเลยทักคิด เอ้าไอเชี่ยขาดไอตัวนี้น้องครับพี่ขอลงพี่ขอตัวอะไรก่อนเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยตัวนี้พี่ไม่มี yeah ทุกคนดีมากเลยครับดีจริงๆที่มีทุกคนแล้วต่อไปเกิดใหม่ได้อีกเหรอ100 ล้านโอเค เราจะมาทำแล้วมันมีสิ้นสุดไหมเนี่ยหรือว่าเราเกิดได้แบบ เกิดใหม่ได้เรื่อยเลยอันนี้ใช่ตัวเก่าผมไหมทำไมรู้สึกว่าตัวมันโหดกว่าเดิมวะ <laughs> เฮ้ยเวลากดล้างแล้วตรงนี้มันหายนี่หว่าไอ้ตรงที่เราซื้อ อ๋อแต่พื้นที่มันเพิ่มครับพื้นที่มันยังขยายอยู่เท่าเดิม50 ล้านแค่ผมว่าผมตัววันนี้พอแล้วมั้งแล้วเราก็ใส่ไปเรื่อยเก็บไปถึง100 ล้านแล้วเราก็รีฮะรู้สึกว่ามันจะซื้อได้เรื่อยนะตรงนี้โอ้72 ล้านแล้วครับเอาจะ100